สวัสดีครับ ผมช่างโอจากบริษัท ICON ROOF นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เดอะปาล์มชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับ ที่หน้างานนี้นะครับจะมี งานเทพื้นปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีงานกันสาดหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะเพราะว่าได้ทำความสะอาดไปแล้ว ส่วนงานพื้นของเรานะครับ ก็ เทพื้นปูกระเบื้องแล้วก็ทำร่องน้ำ ตรงฝั่งรั้วโครงการนะครับ แล้วก็จะฝังท่อมีฟอร์เดนนะครับ ลงที่บ่อพักนะครับ ด้านหลังเราก็ทำเหมือนกัน มาถึง อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านข้างเราก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ งานเทพื้นปูกระเบื้องก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ วันนี้จะไม่มีหลังคา ในส่วนของโครงเหล็กหลังคากันสาดนะครับ เราก็จะเลือก เบอร์เดียวกับของโครงการนะครับ จากตัวสีผนังของโครงการนะครับ สีประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้สีของโครงการนะครับ แล้วก็ ใช้สีเดียวกัน แต่ว่าเลือกเป็นสีน้ำมันนะครับ มาทาโครงสร้างเหล็กนะครับ งานมันจะได้ดูกลมกลืนกันนะครับ สังเกตว่าแผ่นเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันนะครับ พอดีลูกค้าเขาต้องการเลือกสีวางสลับสีนะครับ ให้มีความสว่างแล้วก็มีความทึบนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต่างระดับของตัวกันสาดนะครับ เนื่องจากส่วนนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่างยาวจากข้างบนมาถึงส่วนนี้เลยเป็นบานกระทุ้งนะครับ มันก็จะติดปัญหาถ้าทำกันสาดในระดับ ด้านบนนะครับ มันจะติดหน้าต่าง เราก็เลยต้องลดสเต็ปลงมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในส่วนโครงการนี้ก็เคยทำนะครับ เคยทำแบบเป็น หลังคาชิ้นเดียวไปเลย เพราะว่าแต่ว่าส่วนหน้าต่างจะ ลักษณะจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนั้นก็จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น JROOF ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี รางน้ำไวนิลนะครับ BG สีขาวนะครับ ท่อลง จะมีฝังลงบ่อพักทุกจุดนะครับ อันนี้เราจะมี 3 จุด หลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นแผ่น JROOF โปร่งแสงทั้งหมดนะครับ เพราะว่าส่วนนี้จะไม่โดนแดดเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นแผ่นทึบนี่ก็จะ มันจะมืดนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นตัวโปร่งแสง ส่วนนี้จะเป็นกันสาดแบบดึง stay จากด้านบนนะครับ แล้วเราก็ จะมีเหล็ก เชื่อม กับเสารั้วโครงการนะครับ แล้วก็เอาไว้ support ตัวหลังคาช่วยเรื่องรับน้ำหนักนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการเชื่อมนะครับ แค่เป็นการวางชนกันเฉยๆนะครับ